รถเข้าใหม่ 1 คันนะคะ เป็นเจ้าตัว Honda HR-V 1.5 RS eHEV รถปี 2024 เพิ่งลงสไลด์สดๆ ร้อนๆ เมื่อกี้เลยนะ บอกเลยว่าคันนี้คือสวยตาแตกมากแล้วได้ท็อปสุดในรุ่นเลยนะคะ ราคาป้ายแดงอยู่ที่ 1,179,000 บาทนะคะ แต่เรายังไม่บอกราคา เดี๋ยวดูให้จบคลิปนะคะ ดีไซน์ด้านหน้าจะได้กระจังหน้าแบบรังผึ้งเป็นชุดแต่ง RS รอบคันแบบนี้ ไฟหน้าไฟท้าย LED นะคะล้อแม็กอลลอยนะคะ รมดำขอบ 18 คือสวยดุมากเลย ประตูด้านท้ายนะ เปิดไฟฟ้าได้แบบนี้เลยนะคะกล้องมองหลังปรับได้ทั้งหมด 3 ทิศทางด้วยกัน ส่วนเบาะด้านหลังนะคะ สามารถพับเรียบได้เลยนะ ค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยนะคะ คุมโทนด้วยสีดำเบาะหนังเดินด้าย Alcantara สีแดงคือสวยมากๆนะคันนี้ และที่สำคัญจุดไฮไลท์คือหลังคาแก้วนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าใครที่เป็นสายแบบชอบดูดาวนะ อันนี้คือตอบโจทย์เลยนะคะ เบาะนะคะก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ หน้าจอ touch screen ประมาณ 8 นิ้วนั่นเอง เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ มีแท่นชาร์จ wireless มาให้ด้วยพวงมาลัย multifunction 2 ฝั่งนะคะ มี Paddle Shift มี Cruise Control คือครบจบที่คันเดียวเลย ในราคาที่ 798,000 บาทเท่านั้นยังไม่พอนะคะ รับดอกเบี้ย 0%ตลอดอายุสัญญาไปอีกด้วยนะคะ ฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างนะ ส่งสไลด์ฟรีถึงหน้าบ้านอีกด้วย รับประกันซ่อมศูนย์ Honda ให้อีก 2 ปีเต็ม หากสนใจทักเข้ามาได้เลย